โอเค สวัสดีกันด้วย อยู่กับผมพี่เดี๋ยวมารีวิว ไมค์ติดมือถือราคาสุดคุ้มใน Shopee ราคา สองร้อยสามสิบ บาท ซึ่งจะคุ้มสักแค่ไหนนะครับ อ่ะเราก็ไปเอาออกจากที่แพ็คเลยนะนี่มีที่แพ็คนะซึ่งฉีดแอลกอฮอล์เลยนะมีเห็นป่ะมีคราบน้ำเลยด้วยเออไปฉีดแอลกอฮอล์มันเรียบร้อยนะโอเคทำการแกะเลยนะครับ อืมออกจากที่แพ็คนะแล้วก็แกะออกมาปุ๊บ นี่นะฮะปุ๊บปุ๊บ อ่าฮะนี่ครับก็เอาออกจากที่แพ็คไปที่เรียบร้อยครับดูครับนี่ ก็เป็นไมค์ติดมือถือ Boya by mm วัน นะครับอืม Universal Cardioid Microphone นะครับอ่าฮะโอเคนี่นะ ก็อ่าใช้ได้ถึงมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กกล้องนะครับแล้วก็อะไรนี่อ๋อเป็นกล้องแบบ อืมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะนี่นะโอเค อ่ะซึ่งก็หน้าตานี้นะอืมแบบมีที่กำลมเลยด้วยนะนี่วันนี้ก็เป็นตัวไมค์นะแล้วมีที่วางไมค์ด้วยเออนะครับก็เสียบไปเลยนะอืมโอเคดูรอบๆข้างกล่องแล้วนี่ครับ by mm วัน Universal Cardioid Microphone โอเคนะครับอ่านี่ก็มีอะไรเป็นที่เปิด นี่ก็เหมือนกันนะเหมือนกับเมื่อกี้นะ ก็ที่เปิดนะครับข้างหลังก็อ๋อนี่ครับแบบ บอกสรรพคุณ รองรับอะไรหรือเปล่านะก็ไม่ต้องอ่านนะอังกฤษจ๋ามาเลยเชียวเออเดี๋ยวทำการแกะออกเลยนะครับ อืมเอาเป็นเนียบเจอแล้วครับ ปึ๊บ อืม โอเคนี่ครับเมื่อทุกคน ก็ทำการดึงออกมาจากกล่องนะครับปึ๊บ เฮ้ยกลับด้านนะครับเอาออกปุ๊บอุ้ย <laughs> เอาไหมเอาไหม ฟึบนะครับอืม นี่นะครับโอ้ย เรียกแบบว่าไม่ได้แบบว่าโอ้แบบรวบรวมมาดีเลยนะรวบรวมมาซะแบบอืมแบบครบเครื่องเลยนะโอเคก็จะมีนี่ครับ เขาเรียกว่าไมค์เขาเรียกว่าที่กันลมไมค์นะแบบกันลมให้เข้าไมค์นั่นเองนะก็สามารถดึงอันนี้มานะครับอ่า ทำการดึงค่อยๆดึงโอ้แน่นมากนะครับ โอ้ย อ่าแบบนี้กัน แน่นก็ค่อยๆนะครับ ฟึบนะครับโอเคนี่ครับอ่าเอาตัวกันลมออกนะครับอ่าอันนี้ก็คือหน้าตาไมค์นะครับโอ้ยยังกับไฟฉายพี่ลีโอเลย <laughs> ก็หน้าตาไมค์วันนี้ก็มีรูเสียบเลยด้วยนะ โอเค ซึ่งสายก็มีสองประเภทนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบกล้องนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีกล้องนะครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อกล้องแบบมือสองเพราะว่าเพื่อนที่ตัดต่อคลิปวอล์กเขาแนะนำให้ซื้อมาเลยว่า เออ ก็ต้องใช้นะครับ จำเป็นแล้วนะ เออ ก็แบบ เออ กล้องก็ต้องดูก่อนนะ เออ ใช้คำว่าดูก่อนเดี๋ยวแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จะใช้กล้องมือถือก็ถ่ายง่ายนะ เออ ผมคิดว่ามือถือง่ายกว่านะ และสะดวกกว่านะครับ ผมรักในการถ่ายวิดีโอผ่านมือถือนะครับ โอเค อ่ะ ก็เอาวางไว้นี้เลย นี่ครับ แล้วผมนะ ผมต้องใช้นี่ครับ เป็นสายโทรศัพท์นะครับ อ่า อันนี้คือสายโทรศัพท์นะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่า เออ ที่กันลมทำมาน่ารักเลยนะ แบบมีขนขนนะ อุ้ยรูป อืม น่ารักน่ารัก <laughs> มันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือ น่ารักครับ ก็วางไว้นี้ก่อนเลย โอเค ก็เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กนะครับ อืม ก็อันนี้ปะ เออ น่าจะรูนี้นะครับ เสียบกับอันนี้นะครับ หน้าตาตอนเสียบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค นี่ก็เสียบกับโทรศัพท์นะครับ รูนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ทำการประกอบอะไรแล้วนะครับ ก็มาดูในนี้อีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เอาเป็นถุงใส่อุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับ โอ้ มีเขียนตัวสอนบอกไว้ด้วยนะครับ Boya นะครับ อันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นขาวางนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวประกอบกับไมค์เลย อืม ก็ต้องออกแรงหน่อยนะครับ โอ้ แน่นมากเพื่อนๆทุกคน โอเค นี่ครับ ได้แล้วนะครับ อือฮึ เอาที่กันลมใส่ไปเลยนะครับ เข้ากับไมค์นะครับ นี่ครับ ก็ประกอบกันครบเครื่องแล้วนะครับ ก็นี่ครับ หน้าตาก็จะออกน่ารักมุ้งมิ้งนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเสียบกับมือถือที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก่อนไปเสียบ นี่ยังดูกล่องไม่หมดเลย กล่องบินเลยบ้างในนี้นะครับ อ่ะ มี เหมือนจะมีคู่มือนะครับ นี่ในกล่องนะครับ นี้ใช้ครับคู่มือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองนะครับ ซึ่งสองนี้ก็ไม่ต้องใช้ดีกว่านะครับ เออ ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะ ว่าเป็นไมค์ติดมือถือต้องเสียบได้ แล้วต้องพูดได้ แล้วก็กำลมได้นะ เดี๋ยวเราก็ไปเสียบไมค์กันเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน โอเคนะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็ใช้ไมค์มือถือในการพูดนะครับ โอเคก็เนี้ยบ อ่า อาจจะมีเสียงพัดลมนะครับ อันนี้ก็อยู่ห้องนอนนะครับ เออ ห้องนอน อ่ะ จอพัดลมแบบนี้เลยก็น่าจะ อืม ไม่ได้ยินเสียงผมละ ก็น่าจะไม่ได้ยินแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการใส่ไมค์มือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เสียบใส่ไมค์มือถือนะครับ อันนี้พูดผ่านไมค์มือถือเลยนะ อ่า ได้ยินเสียงพัดลมป่ะครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะ เออ โอเค อ่า เดี๋ยวเอาไมค์ใกล้ด้วยนะ โอเค ก็เหมือนจะกันนะครับ เออ แล้วก็ชัดเลยนะ
โอเค เรามารีวิวคะแนนนะครับ อ่ะ ผมให้ เก้าเต็มสิบไปเลยนะ โอเค ก็ใช้งานได้ดี คุ้มค่านะ ก็อาจจะมีเสียงลมเข้ามานิดหน่อย แต่ก็กันลมได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พูดชัด คือแบบใช้งานได้ดีเลยครับ ถ้ามีกล้องแล้วจะขนาดไหนนะฮะ โอเค ก็อ่ะแนะนำร้านนะ นี่เลยนะ เมื่อทุกคนสนใจก็หาซื้อกันได้เลย โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือกดติดตามเพื่อคลิปต่อไป สวัสดีไปแล้ว สวัสดีครับ เย้